Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mister Morgan มาแนะนำเรื่องการเล่นแบนโจ โดยเฉพาะการ picking ละ อี พี นี้พูดถึงเรื่องการ picking แบนโจเนี่ยเราจะไม่ได้ตีคอร์ดเหมือนกีตาร์นะ เช่นว่า คือได้เหมือนกันแหละ <laughs> ไม่มีใครว่าหรอก แต่เขาไม่ค่อยเล่นกันในสไตล์ของบลูแกรสในอเมริกันเวลาเขาเล่นเนี่ย คนอเมริกันเขาเล่นเขาจะเล่นแบบ เราสังเกตเห็นว่า เล่นกันเร็วมากเลยทีเดียวทีนี้วิธีการ picking เขาก็มีสามนิ้ว เห็นไหมมีนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง ใช้เล็บเนี่ยเป็นเหล็กก็ได้เป็นพลาสติกก็ได้แต่ใส่เข้าไปเลย ถอดมาได้นะครับเนี่ย นี่นะก็ถอดมานะครับ เหมือนคนเล่นกีตาร์บางคนก็ใช้ pick อย่างนี้นะ แต่ว่าแบนโจเนี่ยมันจะใส่เข้าไปทำไมต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่า เห็นไหมคราวนี้เวลาเราจะ picking picking ยังไงครับ เราคิดว่าหนึ่ง สอง สามแล้วกันนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนี่ใช้สามนิ้ว วิธีการฝึกง่ายๆครับ ก็สายเปิดไปก่อนเลย คอร์ด G ยังไม่ต้องจับคอร์ดอะไร แล้วก็เวลาเราฝึกเนี่ย เราฝึกอย่างนี้ ก็คือสาม สอง หนึ่ง เพื่อให้นิ้วเราจำได้ก็คือง่ายๆก็คือดีดลงและก็ดีดขึ้นนั่นเองเนี่ยเวลาฝึกต้องพยายามให้นิ้วเราเนี่ยอิสระ วางนิ้วยังไง อย่างบางคนถนัดอย่างนี้ เห็นไหมนิ้วก้อยเนี่ย วางอยู่แถวแถวนี้ก็เลย บางคนก็วางอย่างนี้ แล้วแต่ช่วงบางคน แล้วแต่ถนัดนะฮะ ไปลองหาดู อย่างผมเนี่ยบางทีผมชอบวาง วิธีการฝึกให้ให้เราเอาสายบนสุดเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนกับตัวให้จังหวะของห้องอ่ะหนึ่งอ่า พยายามให้มันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเวลาเราเล่นก็หนึ่งใช่ไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า เอ้ย ยังเล่นไม่ได้เลยอาจารย์ ทำไงดี อ่ะ ฝึกง่ายๆก่อน สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง พอเราได้ลงแล้วก็ขึ้น ทีนี้เวลาเราฝึกเนี่ย ผมไม่อยากให้ไปยึดยึดติดมากว่าต้องเล่นแบบนั้นแบบนี้นะฮะผมว่ามันแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนบางคนก็ชอบสไตล์ เอ่อเป็น original บางคนก็เป็น temporary นะบางคนก็เป็นแล้วแต่นะครับก็ไม่ไม่ผิดหรอกเล่นไปเถอะเพียงแต่ว่าคุณผู้ฟังชอบก็ชอบไหมนะคนที่มาฟังคุณชอบไหมและคุณชอบหรือเปล่านะครับบางคนไม่ชอบอ่ะนะทีนี้เพื่อให้มีความสุขในการเล่นผมพยายามเน้นไปที่ว่ามีความสุข อย่าไปเครียดมากไปฝึกเนี่ย ถามว่าถ้าใช้แบบนี้ได้ไหมไม่ต้องใช้เล็บเหล็กไม่ต้องใช้พลาสติกเนี่ยได้เหมือนกัน แต่เสียงมันจะไม่คม แต่เวลาเล่นเร็วๆเนี่ย เนื้อเราเนี่ยมันไม่ไหวนะฮะเนื้อเราเนี่ย ผมว่าบางทีมันก็เจ็บได้นะ อย่าลืมนะฮะเครื่องดนตรีอะคูสติกพวกนี้นะมันต้องเสียงดังมาก เห็นไหม ฉะนั้นถ้าคุณไม่ดังอย่างเงี้ยมันสู้คนอื่นไม่ได้อะเขาไม่ได้เสียบสายแจ็คไฟฟ้านะฮะ มันจึงจำเป็นยิ่งได้เป็นเหล็กยิ่งดีเลยฮะเหล็กเนี่ยมันจะ ทำให้เสียงดังมากขึ้น เห็นไหมครับอ่ะเบื้องต้นนะฮะไปไปลองฝึกกันดูผมมาสร้างแรงบันดาลใจก่อนแล้วเดี๋ยวท่านไปฝึกพอไปฝึกแล้วเนี่ย เราจะได้ไปทีละขั้นทีละขั้นนะฮะอ่ะแล้วครับไปฝึกกันแยกย้ายขอบคุณทุกชีวิตครับ